เขาว่าให้อัดเยอะด้วยนะ แหม เมื่อไหร่จะถึงฉันเนี่ย นี่ให้ฉันอยู่หน้าได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยว
อะไร
อย่าไปรับอัดสกปรกอย่างนั้นเลยเชื่อข้าสิอย่าไปเอามันไม่ดี
อะไรกันนักกันหนาเนี่ยนี่พ่อกำนันกับพี่ปู่เนี่ย มีอัดให้ฉันมากกว่าเขาไหมล่ะฮะถ้าไม่มีก็อย่ามาห้ามใครให้ประโยชน์มากกว่าฉันก็เลือกฝั่งนั้นแหละ
เฮ้ย
ไอ้นี่ฉันอุ้ยจากไหนจ๊ะเนี่ย
น้าจ๊ะพอดีพวกฉันจะมาถามปัญหาที่น้าประสบอยู่นะจ๊ะ เอ้า น้าจ๊ะเดี๋ยวก่อนสิจ๊ะ
ฉันได้ถามอะไรเลย
นางอ้ายนะมันอัดจัดปากของมันไปหมดแล้ว
นี่ ลามมาถึงชุมชนแล้วเหรอจ๊ะ
มีคนมาขอเข้าเฝ้าพระมเหสีเพคะ
กำนันมิ่งลุงปลูกอ๋ออย่าจ้ะ ลุกขึ้นมาเถอะจ้ะ
เนี่ยชาวบ้าน ต่างเอ็นเอียงไปทางนางอ้ายกันหมดแล้วเพราะนางอ้ายมันให้ทั้งเงินทั้งอัดทั้งทอง
จริงเหรอจ๊ะจีกลิน
จริงเพคะ
ฉันเลยอยากจะตะโกนใส่หน้าพวกมัน ว่าอาจแค่นั้นจะพอกินสักกี่วันเชียว
ตามรับสั่งของพระมเหสีแต่ กลับไม่มีใครอยากคุยกับเราด้วยเลยสักคนเพคะ
เราก็ถามปัญหาผ่านกำนันมิ่ง กับลุงปลูกก็ได้นี่จ๊ะอยากช่วยชาวบ้าน ไม่ใช่เพราะว่าต้องการเอาชนะอ้ายหรอกนะจ๊ะ แต่เอ้ยต้องการให้ชีวิตการเป็นอยู่ของชาวบ้านดีขึ้นจริงๆต่างหากเชื่อเอ้ยนะ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง